ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วิโรจน์บอกตัวเองฉุนสุทินนะครับบอกกล่าวหานะครับว่าก้าวร้าวยันเป็นการแสดงองอาจโชว์ภาวะผู้นำที่กระทรวงกลาโหมไม่มีชี้นะครับถ้าราคาเรือฟริเกตเนี่ย สมเหตุสมผลคงไม่ค้านนะครับมองสร้างเป็นอุตสาหกรรมต่อเรือได้เลยนะครับและจะเป็นคุณูปการของประเทศก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เราทราบนะครับที่มีการอภิปรายนะครับแบบมาตราหนึ่งห้าสองอภิปรายนะครับแบบไม่ลงมติก็คือเป็นการชี้แนะชี้นำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าประชาชนก็คงจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างและนะครับมุมมองของประชาชนแต่ละคนก็มุมมองที่แตกต่างกันไปสำหรับผมผมบอกเลยว่าคุณสุทินคลังแสงเนี่ยไม่น่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจจะนั่งผิดตำแหน่งไปนิดนึง ครับสำหรับผมนะครับมุมมองสำหรับผมอะผมว่าคุณสุทินคลังแสงเนี่ยน่าจะนั่งผิดตำแหน่งไปนิดนึงต้องให้คุณสุทินคลังแสงเนี่ยไปนั่งเป็นโฆษกกลาโหมจะดีมากๆนะครับถ้าไปนั่งโฆษกกลาโหมเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าครับตรงเป้าหมายเลยตรงจุดเลยนะครับโอ้ตรงความสามารถมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะออกมานะครับให้ข้อมูลในการปกป้องกองทัพในการแก้ตัวให้กองทัพในการพูดถึงกองทัพเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่ออกมาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแต่มันเป็นโฆษกของกองทัพเพราะโฆษกของกองทัพเนี่ยต้องพูดนะครับและนะครับให้กองทัพดูดีทำทุกอย่างกองทัพดูดีแต่วันนี้เวลาที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยต้องนำพากองทัพ ครับนำพากองทัพไปสู่นะครับจุดที่ดีนำพากองทัพเนี่ยให้เข้าถึงประชาชนได้ให้ให้ประชาชนเข้าใจได้และมีแนวทางนะครับของที่จะทำให้กองทัพนะครับเข้มแข็งนะครับป้องกันประเทศได้อันนี้คือหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่วันนี้สิ่งที่คุณสุทินคลังแสงทำผมคิดว่าน่าจะเป็นนะครับโฆษกกลาโหมเสียมากกว่านะครับโฆษกกลาโหมเสียว่าไม่มีภาวะเป็นผู้นำในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลยวิโรจน์นะครับบอกตัวเองฉุนสุทินนะครับบอกกล่าวหาว่าก้าวร้าวยันเป็นการแสดงความองอาจโชว์ภาวะผู้นำที่รัฐมนตรีกลาโหมไม่มีชี้ทาราคาเรือฟริเกตเหมาะสมเหตุสมผลคงไม่ค้าน มองนะครับสร้างเป็นอุตสาหกรรมต่อเรือได้เลยจะเป็นคุณูปการของประเทศเมื่อวันที่สี่เมษายนสองห้าหกเจ็ดที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมนะครับ ภายหลังนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชี้แจงประเด็นการอภิปรายเรื่องงานในกระทรวงกลาโหมนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลได้ขอใช้สิทธิพาดพิงลุกขึ้นชี้แจงอีกรอบโดยนายวิโรจน์กล่าวว่าตนขอ ตนขอนิดเดียวนะครับเพราะหากไม่ได้ชี้แจงจะทำให้เกิดความเสียหายตนยืนยันนะครับตามเดิมว่าการที่ให้กองทัพเปิดเผยความโปร่งใสให้กำลังพลที่เหมาะสมนะครับมีกำลังพลที่เหมาะสมไม่ได้เป็นการด้อยค่ากองทัพและขอค้านในสิ่งที่นายสุทินได้ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่านะครับพวกตนด้อยค่ากองทัพและนะครับพวก และการปกป้องเรือฟริเกตจะมีคุณูปการต่อประเทศ ส่งเสริมอุตสาหกรรมการต่อเรือนะครับอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศแบบนี้เป็นการด้อยค่า ด้อยค่าประเทศหรือ แล้วเรื่องที่สองนะครับตนขอขอบคุณรัฐมนตรีที่มาสารภาพกลางสภาแรกเริ่มเดิมทีประชาชนคนไทยคิดว่าประเทศนี้มีนายพลแค่ หนึ่งพัน ฝ่าคนท่านมาสารภาพว่ามีถึง สองพันเก้าร้อย คน ผมต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับ และท่านคงฟังผมไม่ครบให้ไม่ครบถ้วนผมบอกว่านายพลที่ไม่มีตำแหน่งนะครับที่ที่มีเจ็ดร้อยฝนายมันคงต้องเหลือศูนย์นะครับไม่ใช่เหลือแค่สามร้อยกว่านายผมก็เลยชี้แจงให้ท่านฟังอีกครั้งว่านะครับแต่นายพล สองพันเก้าร้อย นายนี่ผมคิดว่าประชาชนซูดปากนะครับซีดปากกินทั้งประเทศนายวิโรจน์กล่าว เรื่องที่สามตนไม่เคยพูดว่านะครับหนองวัวบัวหนองวัวนะครับซอโมเดลเป็นการแจกโฉนดไปดูได้แต่ตนกำลังบอกว่าปัญหาใหญ่คือการพิสูจน์ที่ดินการพิสูจน์สิทธิที่ดินที่เขาเชื่อว่าปู่ย่าตายายนะครับครอบครองกันมาก่อนรัฐบาลควรจะเร่งการพิสูจน์สิทธิ์ ไม่ใช่เอาที่ดินที่เขาเชื่อว่าเป็นของเขามาให้เขาเช่าโดยการไม่เอ่อ โดยตัดการพิสูจน์สิทธิ์นายวิโรจน์กล่าว อย่างมีอารมณ์ทิ้งท้ายว่านะครับตนผิดหวังที่นายสุทินบอกว่ารัฐมนตรีตัดสินใจด้วยความกลัวพรรคก้าวไกลเรื่องของเรือฟริเกต ท่านต้องตัดสินใจด้วยความกล้าหาญและภาวะผู้นำและตรรกะที่คิดว่าเรือลำนี้เป็นประโยชน์นะครับและคุณูปการของประเทศหรือไม่นะครับ และตรรกะที่ว่าที่คิดว่านะครับเรือลำนี้นะครับเป็นประโยชน์ต่อคุณูปการของประเทศหรือไม่และผมบอกกับท่านตรงนี้เลยว่าถ้าเรือลำนี้ต่อในประเทศจะเกิดคุณูปการต่อประเทศวิศวกรการต่อเรือและราคาสมเหตุสมผลโปร่งใสผมไม่ค้านอะไร ถ้าผมค้านผมคงไม่พูดในวันนี้ แล้วที่ท่านกล่าวหาหรือพูดลอยๆว่าผมก้าวร้าวไม่ใช่ครับการสั่งการไม่ใช่การก้าวร้าวครับแต่เป็นการแสดงความองอาจนายวิโรจน์ตบไปที่หน้าอกของตัวเองแสดงภาวะผู้นำให้สมกับเป็น เสนาบดีกระทรวงกลาโหมที่ผมคิดว่าท่านยังไม่มีนายวิโรจน์กล่าวนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของคุณวิโรจน์นะครับที่แย้งคุณสุทินแล้วก็แย้งเรื่องของข้อมูลต่างๆก็ต้องบอกก่อนอย่างที่บอกว่าผมเองฟังรัฐบาลแล้วก็งงในการตอบของรัฐบาลคือถามวัวตอบควายถามหมูตอบหมานะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ